เอาไหมชอบไหม วัดดวงกันไปเลยเนาะถ้าเข้าก็คือเข้า ไม่เข้าก็อย่าไปซีเรียสเนาะเพราะเลขมันน้อยทุกคนฟังนะเลขน้อยโอกาสเข้าน้อย นะคะแต่ว่าวัดดวงดิเนาะ ก็เลขน้อยอ่ะ เดี๋ยวเจ๊จัดให้เอาเลขน้อยเลย กดลิงก์ อ่ะใครพร้อมแล้ว 1,900 คนสวัสดีค่ะกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนวันนี้เจ๊เปิดห้องรัฐบาลไทยฟรีให้นะคะสำหรับใครที่จะเอางบน้อยเจนุกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างตอนนี้ก่อนแล้วกลับมาที่หน้าไลฟ์สด นะคะทุกคนขากดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนแล้วกลับมาที่หน้าไลฟ์สดตอนนี้เลยค่ะ นะคะกติกานะคะ กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน กดลิงก์ด้านล่างและกดเพิ่มเพื่อนนะคะเจ๊ก็พยายามทำทุกอย่างเนาะ มาเอาใจทุกคนนะคะ ถ้ามันปังมันก็ปังคนเราจะให้กี่เลขถ้ามันเข้ามันก็เข้าถูกต้องปะ ขออนุญาตงวดนี้นะคะเจนุขออนุญาต
เอาช้อนช้อนหน่อย
นะคะ
ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
เน้นไปที่8นะคะขออนุญาตงวดนี้ เดี๋ยวเจ๊จับคู่ให้ว่าเจ๊ชอบอะไร อ่ะทุกคนพิมพ์คำว่าฟัน8ขึ้นมาก่อน
ถ่ายไงให้น่ากินเดียว น่า
งวดนี้ขออนุญาตฟันไปที่8ก็น้องผัว
อะไร
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรดีพูดแบบบ้านๆสั้นๆง่ายๆ
ถ้าเราถ่ายแค่เราเก็บไว้ดู
อ่ะมาเจ๊ขออนุญาตจัดไปที่เลข8เอา8ตัวเด่นนะ คะน้องแฟน อ่ะแม่จ๋าแม่กดเข้าที่ลิงก์ด้านล่างหรือยัง
ได้เข้าไปดูยัง เขาประกาศแล้วอ่ะผ่านเปล่า
ใครกดลิงก์ด้านล่างแล้วเดี๋ยวมารอหนูเขียนได้เลยค่ะ6659อ๋อ แม่เข้าลิงก์ด้านล่างสวัสดี 2,000 คนค่ะพิมพ์คำว่าฟัน8มากดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปกลุ่มรัฐบาลไทยเจนุกตอนนี้เลยกดเข้ากลุ่ม VIP รัฐบาลไทยเจนุกเจนุกให้เข้าฟรี ย้ำว่าฟรี ย้ำว่าฟรีค่ะ ย้ำว่าฟรีนะคะ
เดี๋ยวดูอยู่
อ่ะสวัสดี 2,100 คนค่ะมา ย้ำว่าฟรีนะคะลิงก์ด้านล่างทุกคนพิมพ์ฟัน8ขึ้นมา
แผนกอะไร
ที่ไหนพอตอ
อ่า
พอตอยังก็ผ่าน
มันก็ผ่านอยู่แล้วแหละ
ถ้าพอตอไม่ผ่านนะ มึงกลับไปเรียนวัดลิงขบ อันนี้จริง
ได้แล้ว
ไม่ต้องไปบางประกอบแล้ว
ไม่ต้องมีสอบข้อเขียนนะ ไหมมาลองดูก่อนไม่เป็นไร
เอาช็อก กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆกดเข้ากลุ่มฟรีที่เจนุกให้เข้าก่อน บอกแอดมินว่าขอรัฐบาลไทยงบน้อยตอนนี้ มา
ไม่น่าไปหรอก
เริ่มต่อ
เรียนมากรุงเทพไปหรอก
8อะไรดี
ไปก็ดีอนุมันไม่แน่นอนหรอกกู
LM
กูไม่อยากไปไกลจากอาม่า
นี่นี่ก่อนนี่
อาม่าเขาอายุเยอะแหละ
เออแสดงว่ารักอาม่ามาก
อ่ะมา
อยู่กับเขามาตั้งแต่เกิดเลยอะ
8อะไรดีอุ้ย แป๊บหนึ่งนะแม่ๆนะ
ทำตัวเหมือนไม่รักแต่ว่าเวลาไปไหน
กลับบ้าน
7 8
เขาไปกับเขาตลอด
หรอ
เหรอ
แม่จ๋ากดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน
ไม่ค่อยแสดง
เป็นไปไหนอ่ะ
กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน 8 นะหนูชอบเลย
ไปหาปู่
ไม่ไปหั่นมั้งหั่น
นะ
อาม่านี่คือแม่
สเต็ก
หนูขอติดเลขตัวนี้ไว้นิดนึง
เรียกอาม่าก็คือย่าเออ
เอาใจใส่เขาทุกอย่างแต่เขาไม่รู้แต่บางทีแบบ อะไรอีกเขากูก็เอาน้ำไปวางให้เขากูก็เดินที่อื่นต่อแล้วก็เดิน
แล้วเทนไปไหน
เหรอ
อ๋อจะแค่ปู่
ตอนเช้าก็แอบไปชงชาให้เขาเขาได้เข้า
อันนั้นน้ำอะไร
แต่เขาก็ไม่รู้ว่าใครทำ
ถ้ามี
เขาก็คงรู้อะไร
อันนี้
ผู้ใหญ่เขาดูออก
แป๊บหนึ่งนะแม่นะ
เออผู้ใหญ่เขาดูออก
แป๊บหนึ่งนะคะ
ที่บ้านคือเขาทำอะไรไม่ค่อยแสดงออก
อืม
อาม่าเขา
แป๊บหนึ่งนะคะหนูขอดูก่อน
เขาแค่เอามาวางไว้ในห้องกู
งวดนี้นะแม่จ๋าแม่กดลิงก์ด้านล่างได้ไหม
ไม่ได้บอกว่าอะไร
อันนี้คือชุดงบน้อย
สวยจัง
เดี๋ยวเข้า
อันนี้ชุดงบน้อยนะ
นี่ไงชิ้นนี้เนี่ย
อาม่า
อันนี้คือชุดงบน้อยนะ
แบบ
น้อย
เทน
อันนี้คือเป็นเลข3ตัวนะ
ติดแล้วนะ สอบโควิดอ่ะ พอต่ออ่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
เราติดพอต่อแล้ว อะไรนะ
มันทำไมมันสอบง่ายจังวะ
ไม่หรอกสาขาการตลาดมันรับเยอะมันรับเยอะ
เออเนี่ยเข้าม .4 เพลงก็มปี
ไม่พูดถึง
3นี่ใช่ไหม
ไม่เจอเทนหรอกเทนไปฝึกงาน
ไม่พูดถึง
เทอมหลัง
ไม่ต้องสอบข้อเขียน
ไม่สวยแล้ว
แค่สัมภาษณ์นะ
นี่ได้รอบโควต้านี่
พิมพ์อยู่
อ่ะแม่จ๋าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แม่กดเข้าลิงก์ด้านล่างยังเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เออกูสมัครปต
เอาแล้ว
วางไว้ลูกวางไว้ก่อน เนี่ยวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนบอกมาจากไลฟ์สดเจนุกตอนนี้เลย ครบ100คนเจนุกจะเริ่มเขียนเลขตัวต่อไปนะคะ กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะ
ไม่กินนะ
ไปสักคำคำหนึ่งอะเราได้แค่นี้
เดี๋ยวมันไขมันอุดตัน
แบบร้อนค่ะ
กินได้ไหม อ๋อ
โหแล้วจับมือไม่ได้ไม่ไหว
กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน ครบ100คนเจนุกเริ่มนะคะกดลิงก์ด้านล่างไป100คน แล้วบอกมาจากไลฟ์สดเจนุกตอนนี้เลยค่ะ กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน
อะไรก็ร้อน
กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะแม่นะเข้ากลุ่มฟรีรัฐบาลไทยเจนุกได้เลยค่ะ
วัน
ไม่ร้อนเหรอ
ทำไมลูกอะ
วันละ
โอ้ยไม่อายหรอก
อย่าไปบอกเขา เรื่องหมูแก่
ไม่ใช่
ไม่
อันนี้น้ำอะไร ขอเอาน้ำเปล่า
เขาถามว่าอะไร
เปล่า
แล้วแต่ มีสิทธิ์มาพูดว่าแล้วแต่
นี่
อธิบาย เขาถามดูนะทำไม
แป๊บหนึ่งนะคะแม่
เขาถามอะไรมัน
เปล่าไม่ได้รู้อะไรมันบอกว่ากูมันเป็นลูกย่าเลย
แหมไม่ใช่อย่ามาย่าบอก
เพราะไอ้ภูมันถ่ายรูปเก่งมาก
แหมย่า
แป๊บหนึ่งนะคะ
บอกโลมาเท่าไหร่
นี่ก็ถ่ายรูปเก่งเหอะ
เออ
ย่าบอกโลละ
ไอ้เนี่ยไม่ได้เรื่องเมื่อก่อนมันเป็นมือโปรเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่มือโปรแล้วบอกไม่ถ่ายรูปหรอก
คือแบบ
กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้ได้เลย
อย่างเงี้ยไอ้นี่มันไม่หยุดบอกให้มันถ่ายริมๆมันก็ยังจะถ่ายแบบ
แม่ถ่ายให้ย่าได้บนรถเห็นมันตกกระป๋องไปแล้ว
งบน้อยมีแค่นี้นะคะ
นี่ไงถ่ายดีๆให้ย่าถ่ายได้เลยแต่ไม่อยากถ่าย
แต่มึงไม่ตั้งใจเพราะมึงไม่เต็มใจถ้ามึงไม่เต็มใจก็ไม่อยากใช้
ไม่อยากถ่าย
เข้าใจอ่ะ
พยายาม
มันก็อยากพูดงี้อยากมาใช้นะ
ก็เองบอกว่าก็เองพูดบอกว่า
พยายาม
ย่าบอกน้องว่าให้พี่ภูเป็นลูกแล้วก็ดีกว่าหลานอีก
ต้องจ่ายเลยทีก็ออกไปก่อนดี
อาจารย์เลยเหรอ
ทีก็ออกไปก่อนดี
ออกไปก่อนเดี๋ยวผมก็เคลียร์
จบ
เออ แล้วเดี๋ยวจะรวมให้
เออเพราะเจนเดี๋ยวไอ้เจนมันรวมให้เพราะมันออกไปแล้วไอ้เจนมันออก
1 2 3 4 5โอเค ใครหลายคนเห็นแล้วล่ะ เห็นละ ขอกระเป๋าพี่นัทหน่อย
แม่กระเป๋า
อุ้ย วางไว้ตรงนี้
อุ้ยระวังอันนี้ลงขาตั้งกล้องอ่ะเลื่อนโต๊ะมาหน่อย
มาโอเคนะ
เอาไปวางนู่นทำไม
ชอบไหมถ้าชอบตามงบน้อยมีแค่นี้
เมื่อวานนี้คนถูกด่าหวยนะหมู49 ล้าน
เรื่องนี้เห็นนี่เลยยังไม่อาย
คนเดียวหวยลาว
คนเดียวร้าน
เห็นไหม
เออเนี่ยเขาบอกมาถูกล้านหนึ่ง
ถ้าซูมดูดีเห็นเลย
ไหนอะ
ล้านหนึ่งแพงเท่าไหร่
เนี่ยคือมันเห็นไหมมันทำเองเนี่ย
โอเคนะ หนูให้แค่นี้
ร้านนึงก็10,000
คือมันหน้าด้านคือมันหน้าด้านจะตาย
อ๋อใช่หมื่นตัวละหมื่นโอ้ตัวละหมื่น
ไม่ได้เห็นชัดอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอล้านนึงตัวละหมื่นบาทละร้อย
เขาจะมีเด็กเขาอยู่คนหนึ่ง
ก็หมู
เออบาทละร้อย
แซม
พันหนึ่งแสน
โอเคนะคะ เห็นแล้วเนาะ
แซมวิกกี้แซมวิกกี้ถึงว่าไปเพื่อนมันอ่ะ
เห็นแล้วเนาะ
เล่นได้
เนี่ย
ไม่เห็น
มันชอบก็ต้องคุยอย่างเงี้ยนอนข้างมันแหละ
แม่เห็นแล้วเนาะ ทันเนาะ
เออเดี๋ยวมันหมูเก้า
ทันแหละแหมยังไงก็เห็น
ของย่า
ยังไงก็ทันแหละแหม
เอาโอ้ของเน่เอามา
ฉันไม่กินหรอกอะไร
เอามา
ก็ไปกินเป็นเจ้าแล้ว
ยังไงก็เห็น เอาจริง
ดูยามอง
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
เอาจริงยังไงก็เห็น
ไม่ใช่อยากกินเพราะ
ไม่กิน
เห็นแล้วเห็นปะ
มากินให้หมด
ไม่เห็นด้วย
กินแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใครที่ไม่ทันเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
โอ้โหนี่คือไขมัน
ถ่ายให้น่ากินหน่อย
อุดตัน
ใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทันมา
และนี่ คาราเมลเข้าใจมาคือมันหวาน
ใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทันมา
ถ่ายให้แม่มั่งถ่ายให้มันดูน่ากิน
หวานฉ่ำ
แป๊บหนึ่งนะเจ๊ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
กินในนี้มันคือล้างคอ
เนี่ยตอนกูร้องไห้
อันนี้ของใครอ่ะ
ว่ากูกินกาแฟด้วยเหรอ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ก็นานอยู่
กูนี่กินทั้งเบียร์ทั้งกาแฟเลยนะที่เด็กไม่เคยไม่ควรที่จะกินเลยอ่ะ
เอาทุกอย่าง
ไอเจนนี่ไม่กินกาแฟ
ไม่เรียนไม่กินอ่ะ
ไอซีกินชา
คือชาติ
โอเคมา
ชากูก็กิน
ไม่รู้
แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
ไม่แต่เด็กจริงๆเขาไม่ให้กินอย่างน้อยชากาแฟไม่ต้องกินเลยนานๆกินที
ใช่อันนี้กูว่านานกินทีแล้วครั้งของ
ไม่รู้ได้กินว่ะ
ไอ้นี่กินทุกวันเลยไอซี
แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะใครที่แคปไม่ทันพิมพ์คำว่าไม่ทันมา
ไอ้นี่แชร์ทุกวันอ่ะ กินชาทุกวันเลยป่ะ
ใครที่บอกว่าแคปไม่ทันพิมพ์คำว่าไม่ทันมาเดี๋ยวให้แคป
ไม่กินเลย
กินร้านมาทุกวันกินร้านไขมัน
ช้อนอ่ะ ขอช้อน
ไป ฝึกถ่ายรูปอะ
ชาจีน
หน่อยช้อน
ร้านไขมันกินร้านก็
ฝึกถ่ายรูป
ไม่เอาซ่องเอาซ่อง
อันนี้หนูคัดมาให้เลยนะ
ใช่ไหม
นี่คือสวยแล้วเหรอ
ส่วนเบียร์
คัดมาให้แบบ
กินแบบ
ฝึกถ่ายรูป
ช
มี
มันจะได้
อบ
ไม่ได้มาก
เข้าถึงยาก
เอ้า
แบบคัด
นาน
อุ้ยเสร็จแล้วไม่เอา
เลยอ่ะ
แบบ
เสร็จแล้ว
ไอ้ที่กินข้าวรวม
มันมีเดี๋ยวก็
แล้วแบบอาม่า
อันนี้คือเลขงบน้อยนะแม่นะ
บอกว่ามันเกี่ยวอะไรปะ ไม่หยิบให้แม่
ใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทันมา
เดี๋ยวก็บอกว่าแบลไป
หลายๆแก้แก้
ไม่ต้องถ่ายด้านนี้
เอาไปได้กินเลย
ดีๆ
อ่ะใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทัน
อาม่ากลัวหลานเด็ก
แป๊บหนึ่งนะคะ
ดูดี
ใครไม่ทันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเจนุขอแต่งรูปแป๊บหนึ่ง
ป้าบอกว่าฝากตัวเป็นหลาน
มึงก็อย่าเพ้อเจ้อเลยเทน พูดไปฝากตัวกับใคร
เราก็อยากฝากตัวกับย่า
ไม่ได้ไม่คนแก่ตัวไม่มีใครสนใจหรอกเวลาคนแก่ๆคนแก่ไม่มีใครสนใจ
เฮ้ยอยู่ไหน จริงเลย
แป๊บหนึ่งนะคะ
ป้าแบบป้าดู
อืม
แต่
รอ
ที่บ้านกูนี่อาม่ากูใหญ่สุดสั่ง
สั่งได้
คำเดียวทุกคนรู้
16 มีนาโอเคแป๊บหนึ่ง
เหมือนเดิม
เออเอามาให้ไง
ใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทันมา
อาม่าให้
คนให้
เดี๋ยวเพิ่งกินหมดนะเดี๋ยวลงมา
เงินเดือน
ไปไหน
ไม่เพราะคนมันจะตายยังไงมันก็ต้องมีอำนาจอยู่แล้ว
แมงบนแป๊บนึง
แม่จ๋า
เข้าใจไหมเรื่องนี้
ใครไม่ทันนะ
นี่เรื่องไม่มี
ใครไม่ทันแม่กดลิงก์ด้านล่างได้ไหม
โอ้เมื่อก่อนย่ามีตังค์
กินไหม
แม่เข้าไปแคปเลขหนูที่ลิงก์ด้านล่างไม่ได้ไหมคะ
ย่ามาร้องไห้หาไม่ถูก
ลิงก์ด้านล่างแม่กดเข้าได้ไหมบอกว่าขอ
ย่าพูดย่าพีเจอย่าอย่างนี้
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม
งบน้อยเจนุกเดี๋ยวหนูลงให้หนูสัญญาว่าหนูลงให้
เออตอนนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม
เทมน่ะไม่ได้แล้วเทมไม่มีอะไรให้ย่ามา
เพราะว่าไม่หนูกลัวเลขมันแบบ
แต่ตอนนี้ก็จะฝากตัวไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้แล้ว
อันนี้หนูบอกเลยว่าหนูให้ก่อนนะหนูให้เลขก่อนนะ
เทมจะไปฟ้องกับหมูแล้วไง
ไม่ก็ไม่ได้แล้วไง
ก็ย่ามาขอ
ได้ไหม
ไม่ก็สมมติว่า
เรื่อง
แม่กดลิงก์ด้านล่างได้เลยตอนนี้ปะ
สมมติ แต่ย่าแต่ เขา
กินไข่ขาว
เข้ากลุ่มงบน้อยเลยเจ๊เปิดกลุ่มงบน้อยให้
นะเหมือนกินไข่ขาวอ่ะ
ย่าร้องไห้
จริงเหรอ รสชาตินะ
มันลืมตามากแล้วบอก
เจ๊เปิดกลุ่มงบน้อยให้ตอนนี้ค่ะ
เขาส่วนผสมเป็นไข่ขาวเยอะ
โอนให้อาม่าแต่อาม่าก็โอนคืนมา
ใครที่บอกว่าแคป
ไข่ขาวไข่
ก็
ไม่ทัน
ขาวเลยอ่ะ
ให้มึงใช้ กูก็ให้มัน
แต่กูให้
ไม่มีถั่ว
20 บาทเขาก็มาให้กู
หืม ไม่เอา
1 2 3 4 5
อาม่า เขาไม่เอาเงินจากหลานแล้วคนเอาจากลูกเขาไม่เอา
โอเค
เออ
ทัน
มันไข่ขาว
ถ้าใครไม่ทันกดลิงก์ด้านล่างด่วนเลยกลุ่มงบน้อย
ก็นั่งอยู่กับป้าแท็กซี่
กลุ่มรัฐบาลไทยงบน้อยด่วนเลย
เออนั่นแหละแล้วแท็กซี่เป็นของอาม่าหรือว่าใครเป็นคน
ให้แคปแล้ว
ไข่ขาว
มีชื่อของป้ากูด้วยแล้วก็ของลุงกูเสีย แล้วของอาม่า
ลุงฟูคือเป็นพี่ชายของพ่อ
โอเคนะหนูให้แคปแล้วเมื่อกี้
พี่ชายของพ่อ ลุงกูกับป้ามีคนละ ก็แบบครึ่งๆกันนะแล้วของอาม่าก็มีแต่
คือเก็บค่าเช่าจากแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
อาม่าของกูแม่งจะมา
โอเคนะแม่นะ
อ๋อ
แม่กดลิงก์ด้านล่างตรงนี้แม่จ๋า
อาม่าไม่รวย
เมื่อก่อนเขาก็ไม่มีแบบเขาเลิกก็